ครับอยู่กับเอ็ม ส.เจริญการช่างนะครับโรงงานผลิตคราดติดรถไถวันนี้ก็มาอัปเดตในส่วนของการจัดส่งสินค้าคราดติดผานพรวนนะครับแล้วก็เป็นคราดติดโรตารี่รถไถนะครับวันนี้มีจัดส่งลูกค้า3ท่านนะครับเป็นขนส่งของไปรษณีย์ไทยนะครับแล้วก็เมื่อเช้านะครับขอบคุณนะครับวันนี้วันที่26นะครับมิถุนายน 2567 ลูกค้าสั่งซื้อเข้ามาอีก2ท่านนะครับสำหรับคราดติดโรตารี่รถไถ1ท่านนะครับขอบคุณนะครับลูกค้าจะมารับเองลูกค้าอยู่จังหวัดสระบุรีนะครับจะเดินทางมารับที่โรงงานอยู่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนะครับก็นัด ส่งสินค้านะครับคิวผลิตก็ประมาณ1อาทิตย์นะครับลูกค้าจะมารับเองเป็นตัว L4018 ลูกค้าดูใน YouTube นะครับแล้วก็เห็นว่าน่าจะตอบโจทย์ในการใช้งานสำหรับการทำนาตมนะครับก็ปกติลูกค้าใช้ตัวมอบนะครับก็คือปั่นแล้วก็ใช้พวกเหล็กพวกอะไรนะครับลากตามหลังไปอีกรอบหนึ่งก็ทำให้เสียเวลานะครับเสียเวลาเสียน้ำมันไปอีกนะครับ1เท่านะครับตัวนี้ก็คือปั่นไปด้วยก็คือเหมือนที่เราจะใช้มอบไปด้วยเลยก็คือเป็นคราดติดด้านหลังนะครับนี่เป็นแบบนี้นะครับนี่ตัวนี้เป็นรถต้นแบบของทางร้านนะครับคูโบต้า L4018 นี่ครับนี่นะครับปั่นไปแล้วก็ใช้ตัวคาดขับด้านหลังไปด้วยเลยนะครับตัวนี้ก็คือฝานะครับฝาโรตารี่นะครับพังนะครับของรถของทางอู่นะครับยังไม่ได้ทำในส่วนของฝาใส่นะครับก็คือไม่ต้องใช้ฝาเลยนะครับถอดฝาออกเลยนะครับนี่นะครับถอดฝาออกเลยก็คือใช้คาดตัวนี้แทนนะครับตัวนี้เป็นตัวทดลองของทางอู่นะครับปกติพี่น้องที่ทำนาปังหรือนาตมนะครับหรือนาน้ำตมนะครับเวลาเราปั่นไปแล้วก็จะใช้ในส่วนของไอตัว คานเหล็กนะครับคานเหล็กหรือไม้กระดานนะครับก็มาใส่กับตัวโรตารี่คาดตามหลังไปอีกรอบหนึ่งก็ทำให้เสียน้ำมันเพิ่มอีก1รอบนะครับตัวนี้ก็คือปั่นไปด้วยนะครับนี่ ปั่นไปด้วยก็คือไอตัวด้านหลังก็จะเป็นเหมือนมอบนะครับเหมือนมอบเหมือนคานเหล็กเหมือนไม้นะครับตามหลังไปเลยนะครับนี่ข้อดีก็คือมีปีกให้ด้วยนี่ครับนี่ปีกซ้ายขวานะครับเก็บรอยต่อนะครับแล้วก็ถ้าจะให้ลงเฉพาะคานเหล็กนะครับถ้าจะให้ลงเฉพาะคานเหล็กตัวนี้นะครับเราก็มีสามารถที่จะปรับได้เห็นไหมครับนี่รูนะครับนี่สามารถปรับได้ก็คือปรับขึ้นปุ๊บถ้าปรับรูบนยกขึ้นนะครับคานเหล็กของไอตัวฟันเนี่ยฟันมันจะยกขึ้นนะครับมันจะลงเฉพาะตัวคานนะครับถ้าใครที่ปั่นนาแห้งนะครับอยากจะให้มันเป็นรอยฟันสวยๆแล้วก็ขยับไอตัวเนี่ยรูเนี่ยลงด้านล่างนะครับฟันมันก็จะทิ่มลงดินเยอะมันก็จะกดเยอะนะครับก็ประมาณนี้ขาเราตัดให้คนละแบบคนละแนวนะครับไม่ว่าจะเป็น L40 L40 ก็จะเป็นรหัสโรตารี่รหัสโรตารี่ดูด้านข้างตรงนี้นะครับนี่ สำหรับพี่น้องที่จะสั่งซื้อนะครับนี่ครับ นี่ดูด้านข้างตรงนี้นะครับนี่ RX 164E นะครับตัวนี้จะเป็นโรตารี่รุ่น L36 นะครับถ้าเป็น L40 เนี่ย L40 นะครับตัวใหม่ SP ตัวนี้ก็จะเป็น RX 165E นะครับส่วนโรตารี่ตัวนี้เป็นรถ L36 นะครับทางร้านเอามาใส่ตัว L40 นะครับใส่กันได้นะครับ L40 L36 L34 ใส่โรตารี่ด้วยกันได้นะครับถ้าเป็นตัวใหม่นะครับ L40 จะเป็น RX 165E นะครับให้เราดูตรงนี้นะครับนี่รหัสโรตารี่แจ้งให้ตรงนะครับหรือถ้าสติกเกอร์ตรงนี้มันไม่มีนะครับเราก็มาดู nameplate ตัวนี้นะครับนี่ nameplate ของโรตารี่นะครับนี่ครับมันจะเป็นชื่อรุ่นอยู่ตรงนี้ครับนี่เห็นไหมครับ RX 164E ขายึดตรงนี้มันจะไม่เหมือนกันนะครับเราจะสร้างมาเพื่อที่จะให้ลูกค้าไปถึงสวมแล้วก็ติดตั้งนะครับใส่น็อตรูเดิมได้เลยนะครับนี่ เห็นไหมครับนี่ขาตัวนี้นะครับนี่ ใส่น็อตรูเดิมได้เลยนะครับแล้วก็เอาขาคาดขึ้นมาวางด้านบน แบบนี้ก็ขัน ล็อกได้เลยนะแห้งเวลาเราปั่นไปนะครับช่วยแก้ปัญหาดินฟูนะครับดินเป็นโพรงนะครับความชื้นในดินน้อยนะครับก็ตัวนี้ก็จะช่วยแก้ปัญหาสังเกตได้ว่าเวลาเราปั่นแบบวางคาดกับไม่วางคาดนะครับตัววางคาดเนี่ยดินมันจะแน่นนะครับความชื้นในดินมันดีนะครับข้าวจะเกิดก่อนนะครับแล้วก็ทนแล้งได้ดีข้อเสียก็คือเวลาเราเข้าข้างคันนาเข้ามุมคันนานะครับเราต้องระวังอย่าให้คาดไปชนด้านหลังนะครับเวลาใช้งานนะครับมีหลายท่านสอบถามผมเข้ามาไอ้ช่าง ใช้งานถอยชนคันนาจะเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับค่อนข้างที่จะหลายหลายคอมเมนต์นะครับผมก็ไม่ได้ไปตอบวันนี้ผมก็จะมาชี้แจงเลยว่าการที่เข้าข้างคันนาก็คือลูกค้าต้องพับคาดขึ้นก่อนคาดมันสามารถพับได้นะครับพับขึ้นด้านหลังได้นะครับพับขึ้นด้านบนนะครับลูกค้าก็วิ่งวนรอบคันนาก่อนสักหนึ่งรอบนะครับแล้วค่อยวางคาดนะครับมันจะแก้ปัญหาตัวที่ว่าถอยชนคันนาเลยนะครับก็คือวิ่งข้างคันนาสักรอบหนึ่ง 3-4 แปลงที่เราจะไถก็วิ่งรอบให้มันเสร็จนะครับจากนั้นค่อยวางคาดนะครับตัวนี้มันสามารถพับได้ยกได้พับได้นะครับตัวปีกเหมือนกันนะครับเข้าข้างคันนาจะเบียดไหมนะครับตัวปีกก็สามารถพับได้นะครับนี่ เป็นรูพับนี่ครับ3 step นะครับที่สามารถปรับได้นะครับนี่1 2 3นะครับแล้วก็ถ้าไม่ใช้งานก็คือพับขึ้นด้านบนนะครับพับขึ้นด้านบนแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมครับนี่มันจะอยู่ในแนวของฝาโรตารี่เลยปั่นไปข้างคันนายังไงก็ไม่เบียดครับเพราะว่าเราตั้งศูนย์มาให้ตรงกับตัวฝาโรตารี่เพื่อที่จะใช้งานด้านข้างคันนาได้นะครับแต่ว่าการเข้ามุมเนี่ยมันเสี่ยงอยู่แล้วนะครับ เราก็พับขึ้นถ้าไม่อยากเสียเวลาพับขึ้นก็วิ่งรอบคันนาสักรอบหนึ่งก่อนนะครับคงไม่เสียเวลาเท่าไหร่นะครับวิ่งรอบคันนาสักรอบหนึ่งนะครับ 3-4 แปลงแล้วค่อยวางคาดนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวคาดติดโรตารี่นะครับมีตั้งแต่รุ่น L36 L34 L40 นะครับ MU57 M6240 นะครับหรือจะเป็นอิสกิยันมานะครับก็สามารถที่จะผลิตได้ทุกรุ่นนะครับส่วนวันนี้เราจัดส่งไปก่อนนะครับติดโรตารี่2ท่านติดผานพวน1ท่านนะครับแล้วก็มีสั่งซื้อเข้ามาสระบุรีนะครับ L40 1ท่านแล้วก็ เพชรบูรณ์นะครับเพชรบูรณ์ลูกค้าไม่มีโรตารี่ถ้าไม่มีโรตารี่ก็เอาตัวคราดติดผานพรวนไปเลยครับนี่ ครับลูกค้าอยู่เพชรบูรณ์นะครับก็เป็น L5018 นะครับนี่สเปคตรง L5018 เลยรอส่งนะครับรอจัดส่งขอบคุณพี่น้อง2ท่านนะครับวันนี้นะครับที่เหลือ ติดโรตารี่นะครับนี่ติดโรตารี่จะมีปีกนะครับนี่มีปีกแถมให้ช่วงโปรโมชั่นนะครับ2ตัวนี้ก็โซนอีสานนะครับโซนภาคอีสานนะครับสำหรับ2ตัวนี้ก็โซนอีสานนะครับก็4ท่านนะครับโซนอีสานแล้วก็2ท่านนี้ผมแพ็คแล้วก็ส่งวันนี้นะครับตัวนี้เป็นอิสกิ40แรงนะครับไปที่ จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ40แรงนะครับตัวนี้นะครับก็ทำสีให้ตรงตัวอิสกิมีปีกแถมให้นะครับนี่2ฝั่งซ้ายขวาปีกปรับระดับได้3 step นะครับมีน็อตมีแหวนเพจล็อกไปให้ก็ถึงไปถึงก็ติดตั้งได้เลยนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องการติดตั้งว่าจะติดตั้งยากไหมนะครับส่วนอีกท่านหนึ่งก็เป็นคุณวันลบนะครับคุณวันลบโทรหาผม2ครั้ง3ครั้งแล้วนะครับว่าด่วนใช้งานนะครับถ้าลูกค้าท่านใดด่วนใช้งานสั่งก่อนเลยนะครับช่วงที่ยังไม่ถึงฤดูกาลก็คือสั่งผมไว้ก่อนเลยนะครับ พอถึงฤดูกาลไม่ต้องมารอคิวว่าช่างผลิตทันไหมทันใช้งานหรือเปล่าต้องรอคิวผลิตไหมนะครับถ้าไม่อยากรอคิวผลิตก็สั่งผมไว้ก่อนเลยนะครับไปติดไว้ก่อนเลยนะครับเอาไปติดไว้ก่อนนะครับเพื่อความมั่นใจนะครับ จะได้ไม่ต้องรอว่ารอผลิตรอช่างผลิตจะได้คิวตอนไหนครับจะได้ตอนไหนครับนะครับพี่น้องหลายท่านสอบถามผมเข้ามาบางท่านเนี่ยโซนอีสานเนี่ยบางท่านเสร็จนาแล้วนะครับนี่เสร็จนาแล้ว ลูกค้าสั่งไปเพื่อจะไปติดตั้งไว้รอปีหน้านะครับปีหน้านะครับเพราะว่าช่วงนี้ผมขึ้นงานแต่ละตัวนี่ทำค่อนข้างที่จะยากนะครับมีหลายรุ่น L50 L40 โรตารี่ไม่เหมือนกันนะครับตัวติดผานก็ไม่เหมือนกันนะครับแต่ละรุ่นแต่ละแบบไม่เหมือนกันเลยนะครับเราอาศัยความชำนาญนะครับความเชี่ยวชาญนะครับก็เรามีประสบการณ์ในส่วนของการทำคราดติดผานมาแล้วนะครับตัวนี้ก็เป็นคราดติดโรตารี่นะครับเพิ่มไปอีกนะครับความทันสมัยนะครับมีปีกมีอะไรไปให้นะครับไว้วางใจได้เลยนะครับสำหรับอู่เรานะครับตัวนี้คุณวันลบอยู่ที่อำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับก็2ท่านเลยนะครับสำหรับจังหวัดอุตรดิตถ์ขอบคุณลูกค้านะครับตัวนี้เป็น L5018 นะครับรหัสโรตารี่ดูด้านข้างตามที่ผมบอกนะครับ RX 183F นะครับนี่ไปถึงก็ติดตั้งได้เลยนะครับขอบคุณพี่น้องนะครับทั้งสองท่านแล้วก็อีกท่านหนึ่งตัวนี้เป็นติดผานนะครับติดผานพวนรถไถฟอร์ดนะครับโค้งผานเป็นของ CMT นะครับลักษณะของฟันนะครับไม่เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับนี่ฟันติดผานจะเอียง ฟันติดโรตารี่นะครับจะตรงนะครับลักษณะการกินดินไม่เหมือนกันนะครับการออกแบบไม่เหมือนกันสักอย่างนะครับเราอาศัยนะครับความชำนาญความเชี่ยวชาญนะครับลูกค้าไว้วางใจได้เลยไม่ต้องไปลองผิดลองถูกตัดขา ตัดนู่นตัดนี่จะใบผานเท่าไหร่ขาเท่าไหร่ขายาวไปไหมนะครับเพราะว่าตัวนี้เราทำให้ตรงรุ่นอยู่แล้วนะครับใบ26นิ้วเราก็ตัดตามขาตัดขาตามใบผานนะครับ 40 แรง 50 แรงเนี่ยใบผานมันไม่เท่ากันอุปกรณ์แต่ละอย่างเนี่ยใส่ด้วยกันไม่ได้เลยนะครับ นี่แหละครับมันก็ทำให้งานเราเนี่ยช้านะครับ แล้วก็ เพื่อความมั่นใจของลูกค้าเราก็เลยทำให้ตรงรุ่นเลย เป็นรุ่นใครรุ่นมันนะครับ ตัวโรตารี่เหมือนกันตัวติดผานเหมือนกันนะครับ ตัวติดผานตัวนี้คุณทรงเผ่านะครับ ส่งไปที่ จังหวัดสุโขทัยนะครับ ขอบคุณลูกค้านะครับ ตัวนี้เป็นโครงผานของ CMT นะครับใบ 26 นิ้วนะครับ ไปถึงติดตั้งได้เลยนะครับ มีประกับล็อกมีน็อตมีแหวนไปให้ ไม่ต้องไปเชื่อม ไม่ต้องไปเชื่อม ไม่ต้องไปเจาะรูเพิ่มนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ที่เหลือนี่คิวผลิตนะครับนี่ คิวผลิตแล้วก็ด้านในก็มีคิวผลิตมาค่อนข้างที่จะเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นติดผานติดโรตารี่นะครับ ใครที่อยากจะได้หรืออยากจะสั่งซื้อไว้ก่อนนะครับ ช่วงยังไม่ถึงฤดูกาลก็สั่งซื้อไว้ก่อนเลยนะครับ ไม่ต้องมารอคิวผลิตนะครับ ก็สั่งไปติดไว้เลย เพราะว่าการสั่งสินค้ากับผมไม่ต้องโอนเงินมาสักบาทครับ แจ้งเป็นชื่อที่อยู่ให้ผมเฉยๆนะครับนี่โทรมาสอบถามได้ 0887478136 นะครับ วันนี้ก็มีหนึ่งท่านมาจากอำเภอพุทธไทยสงฆ์นะครับ จะมารับตัวนี่ครับติดผานพวน L4018 นะครับ ก็เดี๋ยวผมไปส่งงานให้กับขนส่งไปรษณีย์ไทย ผมก็จะกลับมาแล้วก็ลูกค้าก็จะมารับของที่โรงงานหนึ่งท่านนะครับ ผมก็จะได้ให้รายละเอียดการติดตั้งการใช้งานนะครับ ไม่ยากเลยตัว L40 ไปถึงก็ติดตั้งได้เลยนะครับ ก็ฝากเอาไว้ด้วยครับ โรงงานอยู่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับจำหน่ายคราดติดผานพวนคราดติดโรตารี่รถไถนะครับ สั่งซื้อสินค้ากับผมเอ็มสอเจริญการช่างไม่ต้องโอนเงินมานะครับ แจ้งเป็นชื่อที่อยู่ให้ผมนะครับ แล้วก็งานเสร็จผมก็จะส่งให้ลูกค้าจ่ายปลายทางอย่างเดียวนะครับ ใครที่บอกว่าเอ็มสอเจริญการช่างให้โอนตังก่อนโอนตังมัดจำนะครับ ไม่ต้องโอนนะครับ มิจฉาชีพทั้งนั้นนะครับ ก็คือเพจผมนะครับเพจผม แล้วก็เป็นช่อง YouTube นะครับ เบอร์โทรมีนะครับ ก็โทรมาถามเลยนะครับ โทรมาถามเลยอย่าเพิ่งโอนเงินไปมั่วซั่วนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มิจฉาชีพเยอะนะครับ ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ 0887478136 โทรมาสอบถามได้เลยครับ ขอบคุณครับ